โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ มาชมช่างเสือ ดูดใบพัด ปั๊มน้ำเจ้าซูเปอร์เกรดกันต่อครับ ออกแล้วครับ ตอนนี้ออกแล้ว โอ้ อู้เกาะโบด้วยวะ โอ้ โอ้หอนดีแท้ อ้าวทำไมมันสะดุดอย่างเงี้ย อ๋อทำไมมันสะดุดอย่างเงี้ย ทำไมมันสะดุดอย่างเงี้ย
ไฟตันน้ำมันช็อต
โอ้ไฟตันน้ำมันช็อตโอ้ โอ้อยู่ๆฝาท้ายก็เปิด ยาหอนดีแท้ ไอ้ยา เกาะโบแบบไหนนี่ หอนดีแท้ โอ้ เครื่องอะไร มิตซูบิชิ โอ้หอนดีจัดเว้ย มันจับซับระเบิด โอ้ โอ้หอนดีแท้ สุดจัดเลย โอ้ตีกรวยมาจากไหนนี่
เดี๋ยวขยับปั๊มโคราชนิดนึง
ใครตีกรวยให้
ช่างเจ
ฮะ
ช่างเจช่างเจ
เออหอนดีแหละ
เดี๋ยวขยับปั๊มนิดนึงเมื่อกี้มาเสริมตัวเกณฑ์หนาขึ้นทีนี้มันควันขาว
โน่
นู่นน้ำมันหมด
โอ้
น้ำมันหมด
ตายเลย
ใส่ขึ้นก่อน
มันหมดบ่
ที่เดิมมัน
โอ้หอนสุดจัดเลยว่ะ หอนดีมากเลย อันนี้เครื่องเกาะโบบ่
ฮะ
เกาะโบหรือว่าโบติดเครื่องมา
โบติดเครื่อง
เครื่องอะไรนี่
6D 14
6D14
แต่มันเป็นโบ 6D 16
อ๋อ
ปั๊ม 6D 16
โอ้โห
มิซู
หอนดีจัดเลย
ถ้ามันดับเองจ้ะน้ำมันหมดเลยดิ
หมดละมั้ง
ไม่หมดหรอกเหลือนิดนึง
มันโดนไม่ถึงแต่ว่า มันโดนไม่ถึงแต่ว่า
ไอ้ที่มันหอนเพราะมันเพราะท่อนี้ด้วยบ่
จะไปทำใส่นี่มันติดรถ
เพราะท่อนี้ด้วยมั้งเนาะ
ฮะ
ที่มันดังหอนเพราะ
ใช่ไหม
ใช่
มาถ่ายคลิปคันนี้มีโล้ด้วยนะแต่ว่าคันนี้แรงมากเลย แรงจนล้อหลุด
โอ้ยังไม่สุดบ่
ยาวเนาะ
ยาว
อันนี้ปั๊มซื้อกันเลย
มิซู
มิซู
เฉลือ ตัวเดียวกันกับตัวนี้ไหม
เครื่องเลย
330
มีซูเหมือนกันเลยแต่ว่ามันปั๊มน้ำไม่เหมือนกันหรอก ปั๊มน้ำเล็ก
น้ำมันเครื่องมันซึม ตัวนี้มันใช้น้ำมันเครื่องเลี้ยงเหรอ
รถใหญ่มันเครื่องเลี้ยงนะครับ
ฮะ
627 24มันเครื่องเลี้ยง
เลี้ยงปั๊มน้ำนะ
ครับเลี้ยงลูกปืน
อ๋อใช่เลี้ยงลูกปืนใช่ ถ้าเราถอดอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำเลยใช่ไหม
เปลี่ยนหมดนะครับ
อ๋อ ไปวิ่งอะไรวัชพืช ตรา
น้องตะลุง
บอก
น้องโมสวะทางมาสวายโส น้ำท่วม
อ๋อ
เศษผักตบมันไปตันอยู่
งบเร่งด่วนบ่
งบเร่งด่วนกันกี่
หรือก็จะจุย
อามเงี้ยรับเองอยู่ตรวจหกโลตรวจ
อ๋อ ปกติสิอุตัวเทอมดิพี่เดิม
ก็ที่พระนายกหนู
อ๋อ
เขาเปลี่ยนนายกแล้วก็เส้นใครเส้นมันแต่ค่าย่อย
อืม
แต่ก่อนมีแต่ผมและโลก
อืม
พอเขาเปลี่ยนนายกปุ๊บนายกของเราตก ไม่ใช่ตกหรอกแกไม่ได้ลงโตไงแกอายุเยอะแล้ว ในคนที่ได้ก็คือ ญาติทางเสียอามเขาก็เลย
อืม
ใช้บริการทางนู้นแต่ มันก็6 โลเรามันก็เอาเราอะไรไปวิ่ง ช่วยวิ่ง
สุดแล้วบ่ สุดเกลียวแล้ว
มันต้องหาอะไรต่อ ไม่มีรถ
มันเหมือนไม่ค่อยมีแรงช่าง เหมือนมันพืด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 ยังไงอยู่
เครื่องมันเย็นมั้ง ลองวิ่งดูก่อน ชอบแต่ท่อมันหอนดีมากเลย
เดี๋ยวยกน้ำพี่เอาเหล็กออก
ยกดำ โอ้ดูน้ำกระเด็น เอา เดี๋ยวลองระบบหน่อย เอ้ย นี่แหละเหมาะกับงานเหมาครับ เหมาะกับงานแบก โอ้ โอ้
เอาเอ้ย
เออ
ไม่กินเรื่องตะเกียบเลย
หอนจัด เสียอุ
วิ่งได้อยู่ครับขนาดนี้นะ
ได้หายแล้วควันขาวหายแล้ว ถูกใจสาวไหนอีกเนาะ
ไม่ถูกใจหรอก
ฮะ
ไม่ได้ถูกใจ ใจสาวไหน
รถคูโบต้าเลย
ฮะ
คูโบต้า 45
ปีนออกข้าง
ปีนออกข้าง อู้ มันยาวขนาดนั้นเลยวะ คลายกัน เอาน็อตลงไปอีก ยังไม่สุดครับ โอ้ มองเห็นแล้ว มองเห็นซีลปั๊มน้ำแล้ว ซีลปั๊มน้ำไม่ได้รั่วครับ แต่ซีลน้ำมันเครื่องข้างหน้าเนี่ยรั่ว ซีลน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงลูกปืนเนี่ย ลูกปืนมันมีอยู่สามตับนะ ข้างใน เปิดดูพาร์ทแล้ว เดี๋ยวช่างเสือหาอะไรไปยัดต่ออีกครับ เดี๋ยวชมกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ